กราบสวัสดีแม่ออกบองโปนกรุบกรุบเคนีย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ อนายกระเตริมอารมณ์ดี จุกกรูกับรายการลองเบิ่ง channel นะครับ มื้อนี้ครับกับเมนูครับ พูดแล้วเห็นบ่นี่กำลังใหม่เลยนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่า ขางัวครับ หรือว่าส้นตีนวัวนั่นเอง <laughs> ภาษาไทยเรียกขาวัว ภาษาอีสานเอิ้นขางัว ภาษาเขมรทาจึงกู จึงกูนะฮะ นี่คือขาวัว นี่ครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้กับบ่าวเหลิมบ่าวใต้นะครับ นี่ วันนี้บ่าวเหลิมจัดเขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม อันนี้ก็ง่ายๆครับ อันนี้เฮาบ่ต้องใส่ฟืนใส่ไฟใส่แก๊สเลย อันนี้กี่ขาครับพี่ ฮะ
หกขา
หกขาครับ ขางัวหกขา อุ้ย คือมืดๆ ป่ะ วันนี้ขางัวหกขา โอ้ อันนี้ทำแบบง่ายๆเลยนะ จริงๆแล้วเขาก็จะมีการเผา ถ้าเป็นที่โล่งๆก็จะเผาถ่านใช่ไหมพี่
ใช่
เผาฟืนเผาถ่าน อันนี้หกขานะครับ อันนี้ก็กำลังเฮ็ดครับ นี่วิธีการเฮ็ดครับของบ่าวเหลิมครับ ก็บ่คือปืน เราเฮ็ดง่ายๆครับนี่ สำคัญเลยตรงมีมีดอิโต้แซะออก อันนี้มาเบิ่งตอนแล้วครับนี่ อันนี้ที่เสร็จครับ อันนี้ที่เสร็จอยู่นี่
จนจะต้มต้องพรุ่งนี้
โอ้โห ดูครับนี่ อุ้ย ต้มนี่ ต้มใบชะมวงหรือว่าไง
ใช่
อ๋อ ต้องใส่ใบชะมวงครับนี่ ต้มแบบเปื่อยแบบเขาเรียกว่าละลายในปากใช่ไหม แบบมีเอ็นแบบหลุดเลยนะ เฮ้ย พูดแล้วน้ำลายไหลนะครับ หมูขางัวนะฮะ อันนี้มี 2 นิ้วนะฮะ ไม่ใช่ 3 นิ้วนะครับ ดูดีๆ <laughs> ถ้ามี 3 นิ้วไม่ได้นะครับ 2 นิ้วนะครับ โอ้ ขาวัวครับ อันนี้บ่าวเหลิมจัดหนักจริงๆครับ ก็มาติดตามครับ ว่าต้มไปแล้วจะเปื่อยแล้วละลายในปากเหมือนที่เราได้พูดไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ กับต้มซุปขาวัวใบชะมวง นี่ครับ โอ้โห วันนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ มื้อนี้ฝนตกน้ำ ฝนตกกับน้ำท่วม เอา อันนี้เราใช้วิธีการง่ายๆครับ เตาแก๊สนะ ไม่ต้องฟืน ถ้าเป็น วันนี้ปิดแมสนะครับ ว่ามันจะอู้ๆนิดนึง คันเป็นหม่องอื่นเฮา คันเป็นบ้านเฮาก็ใส่ฟืน ใส่อัน หาฟืน หากิ่งไม้ ง่าไม้ครับ มาหัก มาหักแล้วก็ไปสุม อันนี้เขายาก เพราะว่าเนื่องจากเฮาบ่มีเงินสิเติมแก๊ส แต่ว่าอยู่พี้กรุงเทพฯครับ กรุงเทพฯครับ อยู่นี่ ใส่แก๊สเลย บ่ต้องเปลืองฟืนครับ หาฟืนบ่มีครับ ฟืนบ่มี มีแต่สายไฟ เสาไฟไปแล้ว เอาเสาไฟมาสุมก็บ่ได้ ครับโอ้โหอันนี้เอามองหนีบออกแล้วครับ อันนี้เราใช้ระยะเผากี่นาทีพี่
คำนวณให้ขนมันไหม้หมดเลย
อ๋อคือคำนวณเอาเลย อ๋อ
แต่ละขาไม่เท่ากันเนี่ย
โอ้ยเราเห็น มีหอดไฟสายไหม ผู้บ่าวไทยบ้านครับจากใต้พุ่นละครับ ชุมพรหลังสวนชุมพรครับ บ่าวเหลิมครับสิมีเมนูอย่างแปลกๆมาให้ได้เบิ่งตอนนั้นก็มีเมนูปลาไหลครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายไป บ่ได้ถ่ายเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ผมสิถ่ายตอนกินให้เบิ่งนำ เรากินแซ่บเด้อบ่าวเหลิมนี่เฮ็ดหยังอะ พุ่นแล้วพุ่นน่ะ วายใส่เตาแก๊สเลย คันเป็นบ้านเฮาก็ฟืนนะ
ไปไปครับบ้าน
ใส่ฟืน ใส่ฟืนแล้วก็เอาอันเฟี้ยงเดี๋ยวเฟี้ยงเผา ขูดไปที่นี่ แต่อันนี้ อยู่กรุงเทพกับเตาแก๊ส
ง่ายดิ
เตาแก๊ส บ้านเฮาบ่มีเตาแก๊สเด้บ้านเฮานี่กันใส่เตาแก๊สแบบนี้กับคุณแล้วเบิดเงินแล้ว <laughs> เติมแต่นี่ นี่ลูกอะไรลูก
พรุ่งนี้ก็ดูวิธีต้ม
เดี๋ยวมื้ออื่นครับมื้ออื่นมาให้เบิ่ง การต้มว่า
มันต้องใช้เวลา
ใช่พรุ่งนี้ต้องต้มแต่เช้าใช่ไหม
ใช่ ไม่เช้าหรอกเดี๋ยวสายๆ
เขาใช้กี่ชั่วโมงจริงๆเขาบอกว่ามันต้องนานมากเลยไหมเหรอ
สอง ถ้าเราจับไม่ได้ชิ้นใหญ่ไง
อ๋อไม่ต้องชิ้นใหญ่ ว้ายเป็นไง
ไม่รู้ไม่มีขวานนี่
เราต้มแบบนี้ให้มันเปื่อยเลย
ได้เราต้องผ่าครึ่งนะ
<laughs> อะไรลูก แมวก็ฮ้องอีหยังลูก ห้วยลูกแมวมาเอิ้นไหมนี่ จักรแลน สิกินขางัวบ่โอ้ <laughs> แมวทองครับแมวทอง โอ้ขางัวนี่มันใหญ่ๆอีหลีดิ น่าสิเป็นงัวพันธุ์
เข้าบ้านเร็ว
เบิ่งครับ เบิ่งครับนี่ งัวพันธุ์นี่
ยัง
โอ้ เป็นไงโอ้เบาเหลิมนี่เฮ็ดสะอาด
อันนั้นน่าจะเป็นขาหน้า
มีขาหน้าขาหลัง อันกันเป็นบ้านเฮาบ่ฮู้ว่าโลจักบาทเนาะอันอยู่กรุงเทพอันนี้เขาขายโลเท่าไหร่นะพี่
สามขานั้นด้วย
สามขาเนี่ย100เอ้ยถูกนะ
ใช่ขา30
ขา30 บาท
33 บาท
โอ้ถูกมากเลยเนี่ย ได้สั่งเขาอีกไหมพี่ <laughs> โอ้ ขาหน้านี่บ่แพงครับอันนี้เอิ้นมาบ่แพงบ้านเฮาแพงกว่าครับนี่ บ้านเฮาจักบาทบ่
แปลกๆนะในกรุงเทพถูกนะ
กรุงเทพถูกไหม เป็นอีสานบ้านเฮาคือสิแพงคักขางัวส่ำนี้ก็น่าสิหลายบาทอยู่ อย่าลืมนะครับ
กลางว่าอะไรทำ
ภาษาไทยก็ขาวัวนะฮะซุปขาวัวภาษาอีสานเอิ้นซุปขางัว ภาษาเขมรก็ ซุปจึงกู
ชาวบ้านช่อมาลี
เอ๊ะ ของพี่เหลืออะไรนะภาคใต้
ต้มช่อมาลี
ชอมาลีนะครับต้มช่อมาลีนะครับเขาเรียกว่าช่อมาลีเลยนะครับแหล่งตายแล้วว่าช่อมาลี เดี๋ยวช่อมาลีดึกดื่นป่านนี้จนนอนไม่หลับนั่นแหละครับแหมบะเมนอะไรลูก หนูหิวอะไรลูก แมวน้อยเอิญ คุณแล้วเอาละครับ เดี๋ยวก็ลงน้ำไว้ โอ้เราเห็ดคือง่ายครับมัน เห็ด ง่ายครับเอาเลยเนี่ย ฮะ
กี่ครั้ง
โอ้ยังไม่มีโอ้ยังเหลืออยู่ครับยังมาจะเบิดเหรอ
1 2 3
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
200
200 บาทครับโอ้ยบ้านเฮาเนี่ยมันแม่นเพียงกลัวบ่เหรอ ผมว่าน่าสิแพงกว่านี่ล่ะ อันนี้น่าสิถือกว่ากรุงเทพ โอ้เบาเลย
ใช้เวลา
ระยะเวลาสำคัญครับขางัว เพิ่น อันทางใต้นี่เขาเฮ็ดเนี่ยเขาสิเฮ็ดสะอาดครับเขาสิบ่ฟ้าวกินเด้เขาสิมีความอดทน ใส่ความอดทนครับมื้อนี้ อัน เผาไว้ก่อน คันกินบ่ทันกินบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนอนหิวไว้ก่อน <laughs> มื้ออื่นต้มครับมื้ออื่นนะฮะหรือว่าพรุ่งนี้นะฮะ ภาษาเขมรก็ปรึนี่ปรึนี่สะแอะสะแอะโอ้ภาษาบ้านผมนี่หลายภาษา เกิดมาเว้าได้หลายภาษาจังซี่ล่ะ แต่ว่าเป็นภาษาใต้กับหัวรุงหัวรุงหัวชาว <laughs> หัวชาวครับหัวชาว นี่ดูครับ มื้ออื่นนี่เราสิต้มแบบให้เปื่อยๆขาวัวเนี่ยส่วนพิเศษของเขานะครับเวลาเราต้มไปแล้วเนี่ยมันจะมีเอ็นนะฮะส่วนเอ็นที่เขาชอบกินกันเนี่ยแต่ที่เขาไม่ชอบกินนั่นคือมันทำยาก คนทำไม่เป็นนี่คือไม่ได้กินนะฮะผมบอกให้เลย นี่มันเห็นแงะๆอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับเนี่ยขนาดเอาลงน้ำไปแล้วยังไอ้ควันยังคุกรุ่นเลยโอ้โหดูดิ อันมั่วแต่แงะขางัว หำงัวออกเด้อหำ <laughs> เห็นหำงัวโผล่เนาะ <laughs> โอ้ เราฉมังเนี่ย เราเป็นพ่อครัวกันเฮ็ดกับข้าวใต้ กับข้าวอีสานนี่เราก็เฮ็ดเป็นเนี่ย เฮ็ด ถือบ่ถือเราเฮ็ดเบิดเราเบิ่งคลิปแล้วเราเฮ็ดครับ มากินง่ายครับผู้นี้ ลาบเลือดก็กินเป็น เป็นคนใต้ที่ว่า บ่ถือเรื่องอาหารการกินกินได้เบิด โอ้
เนี่ยเราไม่ได้ก็ต้องกินของวัว
<laughs>
งั้นอดตาย
ผมยังกินบ่ได้ครับขางัว <laughs> ขางัวเขาว่าหมองแซ่บมันเนาะ แมวน้อยสิคลอดลูกแล้วบัดนี้ หาหมองคลอดห้องใหญ่เลยโอ้ยลูกสาว จักรแลน หนูจะกินอะไรลูก กินสับปะรดก่อนไหม โอ้ยเราเห็ดไหมเห็ดคือไงครับนะแล้ว ซอกขามัน ซอกขาหนีบมันเห็นบ่ครับ โอ้โหซอกออก เอาที่ว่าหนังเขาเผา ออกให้เบิด อันสำคัญเลยครับ อีหลีนี่ต้องมีขวนแต่ว่าขวนเฮาอยู่พี่บ่มีครับ มื้ออื่นก็น่าสิ
นี่ต้องลงทุนนะ
ฮะ
ต้องลงทุนหมดครับ
โอ้ต้องลงทุนขวนครับ เอาเลื่อยไฟฟ้าเลยฟีด <laughs> หินเจียปักเลย โอ้แล้วล่ะครับเห็นบ่ครับที่ จริงๆแล้วรู้สึกว่าจะเป็นส่วนที่ทุกคนชื่นชอบมากที่สุดนะครับบรรดาคนที่ชอบกินเนื้อ นะครับ
มันต้องผมว่าต้องพาไปทำบ้านไม่ปีอะไรพวกนี้นะ
เนี่ย ถ้าใครชอบทานชอบกินเนี่ยเขาจะรู้เลยส่วนเนี้ยโอ้โหโดยเฉพาะเซียนเหล้านะหรือขี้เหล้านะฮะวงเหล้าเนี่ยโอ้โหถ้าใครได้ทานได้กินเนี่ยผมบอกได้เลยว่า แทบจะไม่ถือแก้วเหล้าเพราะมันอร่อยจริงๆอ่ะมันละลายในปากมันมีเอ็นมัน เขาสิ ต้มแบบ กลัวสิเปื่อยใช้ระยะเวลานานมากครับ นี่เห็นไหมกว่าจะได้กินและอันนี้ทำเสร็จก็ไม่ใช่ว่าได้ทำเลยได้กินเลยนะ ต้องรอเวลาพรุ่งนี้นุ่น พรุ่งนี้ถึงจะได้กิน เอาครับก็นี่แหละครับคลิปฝากไว้นำครับแนวอยู่แนวกินครับ อันนี้อยู่กรุงเทพเด้อแต่ว่าลูกอีสานบ้านเฮาครับผมอนายกันตรึมอารมณ์ดีกับพูดละสุรินทร์บุรีรัมย์นะเด้ อันนี้ก็บ่าวเหลิมครับบ่าวใต้ อยู่พูดละครับอันชุมพรครับหลังสวน
ทุ่งตะโกทุ่งตะโก
ทุ่งตะโกนี่
เฮ้ยขึ้นไป
ทุ่งตะโก <laughs> อันพูดกับคนใต้เด้อครับ อันนั้นพี่บ่าวนั่นก็อันอยู่สุอันเอียงนะ นครมันบ่ ชะอวดนี่แหละ อยู่ชะอวดครับอยู่ทั้งบุญ เอาละครับคลิปนี้ต้องฝากไว้นำครับกับ อันวิธี การ เขาเรียกว่าวิธีทำขาวัว ทำยังไงดูไว้ครับนี่ ใครไม่มีฟืนไม่มีอะไรอยู่ในกรุงเทพก็ทำแบบบ่าวเหลิมได้ครับเนี่ยทำแบบนี้ครับ บ่าวเหลิมทำง่ายๆใช้เตาแก๊สเลยนะฮะแต่เตาแก๊สถ้า ท่านใช้เตาปิกนิกก็น่าจะหลายเตาอยู่นะ <laughs> น่าจะได้ครับได้ครับเอามาสัก4ขานี่น่าอยู่แล้ว นี่ครับเดี๋ยว เอาพรุ่งนี้มาดูกันครับว่า ต้มใบชะมวงออกมาแล้วขาวัวจะ เขาเรียกว่าจะเป็นวุ้นนะฮะมันจะมีเอ็นกรุบกรุบนะนี่แหละที่เขาชอบทานกันฝากไว้ด้วยนะครับกับลองเบิ่ง channel กับผมอนายกระตรึมอารมณ์ดี
นึกว่าจะทำยาก
ฮะ ไม่ยากอะตกลง
ครั้งแรก
<laughs> เอาเหรอ เราเห็ดเทือแรกเพราะว่าเราเห็ดบ่ยากเลย เอา ฝากด้วยนะครับกับรายการลองเบิ่งนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ กดคอมเมนต์มาได้นะครับ
กลับบ้านเร็ว
กดติเตียนมาได้นะครับกับผมอนายกระตรึมอารมณ์ดี จุก ยกนิ้วโป้ให้หน่อยดิพี่ ยกนิ้วโป้ให้หน่อยดิ เอ้ยครับ บ่าวเหลิมครับ จัดไปครับ มื้ออื่นพ้อกัน